สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก่อนการเลือกตั้งนะครับกลางเทอมของสหรัฐนะครับในวันที่ แปด พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ฟังนักวิเคราะห์จากทั้งไทยและเทศนะครับ มองถึงผลการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐนะครับ ว่าถ้าเกิดพรรคนี้มานะพรรคนั้นมานะใครได้คะแนนเสียงนะในสภาผู้แทนราษฎรในสภา สูงนะครับวุฒิสภาเนี่ยจะมีผลอย่างไรนะครับกับนโยบายทางเศรษฐกิจการเงินของสหรัฐนะซึ่งแน่นอนครับมันจะส่งผลกระทบกับทั่วโลกนะรวมถึงนโยบายการต่างประเทศนะครับของสหรัฐซึ่งจะส่งผลนะกลับไปทั่วโลกเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะนะครับเรื่องของประเด็นความขัดแย้งสงครามในยูเครนนะครับนะผมก็ฟังมานะแต่ว่าแน่นอนผมเห็นแตกต่างนะไม่ได้เห็นสอดคล้องทั้งหมด ซึ่งผมมองว่าผลการเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐเนี่ยซึ่งขณะนี้นะครับเท่าที่ดูเนี่ยดูเหมือนว่าสภาล่างของสหรัฐเนี่ย นะพรรครีพับลิกันนะครับซึ่งเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยท่าทางจะมาแรงกว่านะพรรคเดโมแครตนะครับส่วนวุฒิสภาเนี่ย ต้องบอกว่าสูสีมากนะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถทราบผลเด็ดขาดได้นะก็มีข่าวว่า ต้องไปตัดสินกันในการเลือกตั้งนะในวันที่ หก ธันวาคม หกห้า นะมีการเลือกตั้งทดแทนอะไรประมาณนี้ นะจึงจะรู้ผลเด็ดขาดนะของสภาสูงถามว่ามีผลต่อการกำหนดนโยบายนะทั้งเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ต่างประเทศของสหรัฐหรือไม่ ก็ต้องบอกว่ามันมีผลอยู่บ้างแต่ในมุมมองผมไม่มากนะมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะนโยบายทางเศรษฐกิจการเงินของสหรัฐเนี่ยไปอย่างกลับลำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือนโยบายการต่างประเทศนะครับของสหรัฐ ที่มีต่อสถานการณ์ของโลกภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างยูเครนเนี่ยแบบกลับลำหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะซึ่งผมมองไม่เห็นเช่นนั้นนะครับ ถึงแม้ว่ากูรูนักวิเคราะห์ทั้งไทยและเทศอาจจะมองเห็นเช่นนั้น นะซึ่งแน่นอนนั้นก็ต้องเคารพสิทธิเสรีภาพของการมองเห็น ซึ่งผมบอกแล้วก็มันเป็นมุมมองบูรณาการส่วนตัวผมนะซึ่งเป็นการมองนะซึ่งก็ย้ำหลายครั้งหลายหนนะว่าผมพยายามมองนะถึงความเป็นไปได้โอกาสที่จะเกิดขึ้นให้จริงมากที่สุด โดยที่ไม่สนนะครับว่า จะไปรักใครชอบใครหรือเกลียดชังใครนะเพราะมันไม่ใช่เป้าหมายนะในช่องผมนะที่จะไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเชียร์ใคร แต่เป้าหมายสำคัญภารกิจของช่องผมคือ วิเคราะห์ผ่านมุมมองบูรณาการนะมองจากเหตุปัจจัย มองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยต่างๆอย่างเป็นระบบรอบด้านแล้วก็มีความยืดหยุ่น มองให้มันใกล้เคียงความเป็นจริงนะที่จะเกิดขึ้นมากที่สุด นั่นคือสาระสำคัญที่สุดนะครับ ที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะ เพราะฉะนั้นใครจะบอกผมว่าวิเคราะห์เข้าข้างฝั่งไหนเชียร์ฝั่งไหนเป็นติ่งใคร อันนี้ผมไม่ทราบนะ เพราะว่าผมเองวิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวผม ซึ่งผมเชื่อว่าขจัดมายาคติ อคติสี่ออกไป ไม่ว่าจะเป็นอคติเพราะรัก อคติเพราะว่าชัง อคติเพราะกลัว หรืออคติเพราะหลงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองเนี่ยแม้ผลการเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐ นะครับ ต่อให้พรรครีพับลิกันนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับไม่ใช่ พรรคที่ครองเสียงนะครับ ของ ผู้ส่งแทน ประธานาธิบดีสหรัฐนะแต่คือพรรคเดโมแครต แต่แน่นอนครับถ้าพรรครีพับลิกันเนี่ยนะได้เสียงทั้งสภาล่างและสภาบนเนี่ยมากกว่า มันก็ทำให้การทำงานของพรรคเดโมแครตเนี่ยยุ่งยากมากขึ้นนั่นเอง แต่ผมก็เชื่อว่านโยบายทางการเงิน นโยบายทางเศรษฐกิจ รวมถึงนโยบายต่างประเทศไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะครับ เพราะว่า ทั้งสองพรรคนี้นะมีมุมมองนะครับไปในทิศทางที่ไม่แตกต่างกันมากนัก นะทั้งผลประโยชน์ภายในประเทศแล้วก็ผลประโยชน์ระดับโลก นะครับมันสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือยังไง Great Reset ก็ยังมาอยู่ นะครับ ก็จะเห็นว่านโยบายของธนาคารกลางสหรัฐก็ยังปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสู้เงินเฟ้อต่อไป และเศรษฐกิจถดถอยก็กำลังจะมา และการต่อสู้ในยูเครนนะครับ ก็น่าจะยังไปต่อนะครับ นะเพราะฉะนั้น เลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐเนี่ยมันจะเป็นแค่การคั่นพักเบรก episode สงครามยูเครนเท่านั้นเอง นะซึ่งผมมองเห็นว่า ทิศทางทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเงินสหรัฐและของโลกใบนี้นะสถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยยังดำเนินต่อไป นะทิศทางเจ็ดทิศทางแนวโน้มที่ผมเห็นในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับก็ยังจะต่ำลงต่อไปนะครับจนถึงที่สุด ก่อนที่จะเกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ซึ่งผมเรียกว่า Great Reset ตามมานะภายใน สาม ปีนะครับ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะ อย่างที่บอกนะครับนี่คือมุมมองส่วนตัวผมซึ่งพยายามจะมองโลกตามความเป็นจริงให้มากที่สุด โดยที่ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะไม่ได้เป็นติ่งของใคร นะมองเหตุปัจจัยตามที่มันเป็นจริง นะครับ ก็ใครต้องการสนับสนุนช่องผมนะครับนะก็มาดูโปรโมชั่นนะครับนะเดือนนี้นะครับ Healthy Snack ขนมเพื่อสุขภาพนะครับ ก็ท่านที่ทานขนมเพื่อสุขภาพแนะนำนะครับผักและผลไม้สดขนมที่ทำจากธัญพืชข้าวแป้งไม่ขัดขาว ไขมันดีจากพืชนะครับและโปรตีนจากพืช เน้นวัตถุดิบที่ดีนะครับสะอาดปลอดภัยมีประโยชน์นะครับ ก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ชุดเซ็ตขนมเพื่อสุขภาพ หก อย่างนะครับ ก็มี หนึ่ง นะถั่วลายเสือกระปุกละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สอง เม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเกลือนะครับ กระปุกละ สองร้อย บาท สาม คุกกี้เห็ดยามาบูชิตาเกะนะครับ กระปุกละ สองร้อยสามสิบ บาท สี่ เห็ดเข็มทองกรอบนะกระปุกละ สามร้อย บาท ห้า กระเจี๊ยบเขียวอบกรอบนะครับ แพ็คละ หกสิบห้า บาท และ หก กล้วยน้ำว้าอบกรอบ แพ็คละ หกสิบห้า บาทนะครับ หก อย่างนี้นะครับนะรวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะครับ แต่พิเศษเหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท ท่านสามารถร่วมสนับสนุนนะครับ ช่องผมและเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับ โดยการโทรสั่งหรือแอดไลน์เข้าไปที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับ คุณหนึ่ง ให้แจ้งชื่อที่อยู่นะ เบอร์โทรศัพท์ของผู้รับ และอย่าลืมนะครับ แจ้งมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะครับนะท่านก็ได้ราคาโปรโมชั่นนะครับ พร้อมกับเป็นการสนับสนุนช่อง ArjarnSek ไปด้วย พิเศษนะครับ สั่ง สอง ชุด แถมฟรี ชามะเขือพวง ลดไขมันคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลฟรี สอง กล่องนะครับ มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ต้องขอขอบคุณนะครับนะผู้ที่ให้การสนับสนุนนะต่อบรรดาเกษตรกรอินทรีย์ แล้วก็ร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับในเรื่องค่าใช้จ่ายนะ ค่าเน็ตนะ ค่าต่างๆนะ เพื่อทำให้เกิดคลิปดีๆปรากฏขึ้นมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ